าบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์สู่ขู่สูส่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องส่งสาวนาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องลงไปมัดเขา่าลึกแล้ก็เกี่ยวเข่าเลยพี่น้องมื้อนี้หลังจากเมื่อวานนี้เฮาก็ได้ไปซอยมูเนาะได้ไปซอยคําเตาเพิ่อนเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มา เห็ดปลากิดอยู่หน้าตัวเองต่อเนาะมาซอยเม่กก็เอื่อยมือนี้เฮากับสิลงไปมัดเขาเฮาก็ลงไปมัดแล้วเบิดลลอยหนึ่งเลยเนาะแต่มันเฮาได้ขึ้นมาเอาต่ออีกเนาะเพราะว่าไฮนั่นมันเบิดลลอยไปเลยเฮากับสีลงไปเกี่ยวเขานะเมย์เลยเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก่ยังเศ้าอยู่เลยเฮากับมัดแล้วแล้วกัเฮากับสีเกี่ยวต่อแต่ก็ตอนแรกกะสิไรคนเขาอีกพี่เนาะ พี่น้องไปเบิ ula, it, it, ouais, ่งน네ํากันว่าเฮาสิพาพี่พาน้องไปมัดไ้ได้ไงบ่บ่จังเบิดลอยนึงหรือว่าแนวใด้ปะพี่น้องทั้งเกี่ยวทั้งทั้งเกี่ยวทั้งเอ็มได้พี่น้องมื้อนี้แดดก็แห้งๆพี่น้องแต่ก็แค่เนี้ยมีลมเนาะพี่น้องเนาะมันแบบแดดก็บ่ฮ้อนน้ำเออแดดฮ้อนอยู่แต่มันลมเนี่ยมันคือห้อนอ่น้องนี่ตอกที่เฮาเซรไว้นี่ ยังอีกประมาณโบลายพี่น้องให้นะแต่ห้าม้านไปเบิดอนลอยนึงแล้วยังอีกประมาณชาวสามสิมัดดีบอสเนาะหรือว่าประมาณนี้แหละประมาณชาวสามสิมัดนี่แหละพี่น้องก็ยังโบลายให้นะเพราะว่าห้ามัดไปแล้วลอยนึงพี่น้องบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าพี่น้องไกลสิแล้วเบิดอแล้วได้พี่น้องเฮ้ยนี่โอ้ยน้องอีกประมาณทิศหนึ่งสองทิศกัน แล้วเบิดแล้วพี่น้องตรงนี้แต่ละคนเจ้ากับกระกลังเกี่ยวบุกบืนสู่ผ่าสูพ่พลพี่น้องสู่เดชสู่ลมพี่น้องเอ้ยทางนี้นอนถ่าแบบนี้นลมมันห่มพี่น้องมันห่มเลยมันลมเนะใช้ข้าวเตี้ยก็ยังลมพี่น้องเสื้อนี่ใช้ตัวสู้พี่พี่น้อง,าาอองทางนี้ก็ยังไม่มัดเอือะเนื้ออยู่อันนี้นกะกับเจ้าเนาะพี่น้อา ผูเต็มอย่างบ่ได้มากนี่พี่น้องเฮาก็ได้มาฮอดบ่อนไห้ที่เฮามัดซันนี้แล้วนี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเฮาก็ได้มัดไปเบิดยนึงได้พี่น้องนี่มัขาก็งามอยู่พี่น้องส่ได้อยู่นเห็นบ่พี่น้องโอ้ทางนํานั้นเก็ดเอานสูงเฮามัดเฮาเอาขึ้นไว้ตอเพื่พี่น้องหอยต้องยื้อต้องยงวพี่น้องพี่โตทเฮาทางไหนมัดกับพี่น้อง ันเบิดนี่เห็นบ่ตะข่า,าน,นี่ไปห่อนพุม่มหญ้านั่นเกี่ยวมานี่เกี่ยวมานีมะหอนนี่มานี่มาน,น,นี่พี่น้องพี่น้องว่าสิเบิดเท่าไรนี่เฮาเดาว่าประมาณซาวสามสิบมัดพี่น้องเราว่าเฮาเดานะคนิลเมตรพี่เฮาเดาเนาะพี่น,อน้นนองปะ่ะไปเบิ่งน้ำกันว่าสิเบิดเท่าไรว่าสิท่ำเฮาเดาบ่พี่น้องว่าสิเบิดหน่อยหรือสิเบิด์ลาย นมะมัดสอนกันเด้อนี่มีที่แบบเฉาไหมขึ้นข้ามามีที่แบบผสมสอนได้พี่น้องยับต่อว่านี่มัดจังรี่พี่น้องนี่จอดซิตี้นี่น,น,นี่ขึ้นมาเลยดึงหนเลยน้องเก็บเก็บเกี้ยวนี่บุขาดแน่นอนพี่น้องบุบนนนงบมีขั้วทานอยู่แล้วนี่พี่น้องมันใช้กะซี่เลย นี่พี่น้องก๊อกโลดนี่ผ่านโลดพี่น้อง นี่น้องนี่เไปไปที้งร้อยเมื่อยพี่น้องแดดแห้งขนาดให้นี่กับบดรวมทั้งบดตัวที่าำว่าวกับพี่น้องว่าจะบดเท่าไรน,นะเป็นประมาณบด 45, สี่สิบห้าเซนพี่น้องบดได้สี่สิบห้ามัดพี่น้อง มีใครถือบ่พี่น้องว่าได้สำนียเฮากะวาบบ่าจะบุกหอดพี่น้องว่าสิได้ประมาณสักสามสิบมัดแต่แทบโอ้บุธรรมดาพี่น้องได้ชิบหายมัไดไปเลยต่อเขาก็วัดพี่น้อง,อย,งอออนนอยังยังอยู่ห้มัดพี่น้องยังบุแล้วนะได้ตัวที่ห้ามัดแล้วได้ชิบหามัดตัวที่ท่านได้มัดอีกยังหกมัดพี่น้องรวมๆแล้วก็หาสิบเอ็ดมัดพี่น้องโอ้อเฮารลอยได้สามสิบมัด แสดงว่าให้นี ni, si bird, ori, hai, enter, ่เบ <t flips over> em, ิดประมาณลอยหา10เอ็ดมัดพี่น้องโอ๊ะดมโบน้อยด์ได้พี่น้องไหมไฮน่าสิเบิร์ตอยหา10เอ็ดมัดบ่ธรรมดาใหญ่เติบพี่น้องเลยนี่พี่น้องนี่ตัวสุ่มยังอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังหกมัดพี่น้องรวมๆแล้วก็ลอยหา10เอ็ดมัดให้นี่พี่น้องนี่เด้อดวงใหญ่ของห้น่ให้นี่ ตีนี่พี่น้องนี่นี่ไปฮอดหั่นพี่น้องเห็บ่ฮอดหั่นพี่น้องเขียวๆไปนําคันหญ้าขี้เขียวนี่แหละนี่นี้ไปสุดอยู่หั่นพี่น้องหนี่ก็บ่ได้ใหญ่กใหญ่สมควรนะว่าบ่ใหญ่ก็ใหญ่พี่น้องบ่เบิด151มัดโอ้ขานี่ถือว่าดีพี่น้องเอ้านี่นกพี่น้องพี่น้องเห็นบ่หันนั่นๆตอดอยู่นะนั่นะ ตุกพี่น้องเต้นย่อยย่อยยอยยยอยู่พี่น้องให้นี่ดึงตัวใหญ่พอสมควรพี่น้องโอ้โหัดเข่าเลียนสลูสายไล่อยู่พี่น้องมาให้เติบพี่น้องป่ะไปเพิ่อเอยกันแม่เกี่ยเข่าอยู่ต้องพูดไปเลยโอ้ว่าเพิ่นได้ไลยเติบบ่เพิ่นลงมาแต่โดนปะได้แล้วเนาะเามาแต่บ้านเทาก็ลงมามัดเข่าเพิ่นเลยพี่น้องป่ะไปสามเข่าสามค่ายเพิ่นว่าเพิ่นลงมาโดนแล้วบ่ อ้าวไดไลายแล้วยเฮ้ยไดไลายแบ้ว่ลงมาจะเศร้าหรือบเกียวหสแรมนีฮ้จะดีฮะนี่จะเสียบจหันหลงมานน่โอ้คือสาแท่นนี่หน่อยนึงนี่ผู้หากยาาำหญ้านี่ปรจักเนาะหญ้าลายพ่นอันนี้ ทางใดผู้แม,ม่อยู่ทางใดเนานะบ,บาทนี่เนาะไปรีอยู่ทางใดผู้นะคือโบหินบาทนี่อ้าวมาลีอยู่โพนพี่บ้าเนาะผู้นี่เฮ้ได้อยู่ห่มแห้งบ่ไปทางดใดบาทผู้นี่ฮ่พี่น้องเพิ่นมาลีอยู่ห่มแห้งมาออกทางใดบาทนี่ได้อยู่ห,มห่มแห้งนอนหลักนอนอยู่นี้พัชชิจักจกักซา ลงมารหาบเห็ดเออมาลีนอนอยู่ห่มนี่บาทนี่้เจไปเชมันเลยคุณว่ทีโอ้หหยดีพี่น้องางนยัหายชุดไายพี่น้องเอ้สูงเลยพวกเราสามยังคีดเลวหายนี่โอ้โหทางฝุ่นกัพี่น้องหัวสุกหัวชุดอยู่ กำลังพี่น้องเอ้ยกำลังสนมุนบัวบาไผ่ผูทั้งลุมกันัวจุ่มกันอยู่อีทั้งเหนื้อก็ได้ผูกุบข้าวอยู่ผููกำลังมวนเลยพี่น้องผูหนากระหนาหญะานาห้งตีนี่เสพชุูมีหมากเลยมีแต่หนาพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเขาก้อนว่าวลายมันสิบล้วเลยพี่น้องเลยัหนมี้อแต่หยาลายกวาเข่าละวนน้ำวนนาเลยสินี่มงม่น้ำวนนาแด้บ่อน้น้ำสวนข่าเลยวมม่หน้ำถ่วงกนว่าบ่อนหยาถ่วบ่อน้ห่าวนนาพี่น้อง Bơm Nhìn từ nhà mà thấy bố mi Đẹp, đẹp. Cái này thì lốp rồi. Đẹp nhanh, cái này thì nữa Một lộn, ui, có thể có thể ฮอนปุ๊บกระห่มละทะโบราณบุลุ่มนี่นี่ช่องขึ้นได้บาทในห้องแดดละโบเล่ซ้ำ

เราดินเค็มเค็มยังใส่เกี่ยวพุดพี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โห่อเ้นมายหตส่งเอ้ยู้หนานมมาเหยียบพอนครับพี่น้องก็ลงมาเห็นป่พี่น้องเอานบท่านบาปสุกลงบาทเดียวเพราะแต่ว่าซามมึงโอ้ภาษาบ้างภาษากีนี่ขาลงพอดีเลื้ยงน้อยหนึ่งมากป่นี้เนาะโมยเลยพี่น้องไนี่ลงบละ tôi thì sau kia muốn ăn cả nhưng thân mặt thì nó ấy để thang, hang hang rồi Ồ, xí khiếu ấm lầm lươi ngồi vào mi cao Mới nì bè bò khói như lôm vào đây đẹp vì nóng ơi mà Đẹp đẹp hèn lên mày ยาโยธงนี่กัยังเลื้งเต็มธงเลยผู้เห็นบ่อพี่น้องเบ็ดเลื้งขับธงเลยนะองอเลบ้ตัวที่เกลียวแล้วเขียวเลยบ่าพี่น้องลูกลูกเขาออกแล้วไม่ออกเลยสีเขียวตึมอพี่สมนียังกลังผลิเกลียวเลยพี่น้องทีเบดทีไปตาเกลียวเลย เอ้าพี่น้องในปอบะขามพี่น้องเห็นบ่หนิโอ้ดกแห้งพี่น้องอืมนพี่น้อง,อองโอ,โอ,โอ้แสงบ่อยากพอบ่หนิก็คือบุหงวนพี่น้องเบิง่งพี่น้องยืบขามซีนมาก่อนอืิเบิง่งนี่พี่น้องขามน้อยอืเซ่มาบ่หน คขาขอืมว่มเพียงเที่ยงคุณ้ชมเขอกเขาผมไม่จะเกี่ยวข่าวไปเลยนะยอดเลยอ่โอ๊คเนี่ยพี่น้องพี่น้อง ทำทำไรเนียมันเราเหมือนอรเฮ้ยอยากินอยากินสกัดสมันกพรแดงๆอยงึอ๊หลายใช่เบี่ยอเราบุกคายสมุนไกรกง มันเป็นคำหวานคำซุกมันจะหวานพี่น้องอ้าวแั่นั้นบบพักการลินเพื่องบ้างปุบปุบคนคายบ่เฮ้ยโอ้แข้งแดงแข้งดำระบาดนี่โอ้คันคายเด้อลินเพื่องเด้ปุบเอ้าปุบปุ้บโดดเลยพูดดโกูปุ๊บตักแตงเลยฮูฮ่าย่องปุ๊บ ปบานเสียาก็ได้ก็ได้บอเฮ็ดป้านะพูเบิกนาลาองเพื่อพี่น้องพูปุ๊บเอาขอหักได้หอปาูโอ้ขอหักได้เ <noise> <suit> <c oughs> ้ยเอาเอาเอาเงเดียบ่ักเสียดพี่น้องพี่น่มะพุเา หงูมีใบพี่ต้องนี่เอาเทียงละนี่เด้ข่าวเ้าก็ได้ไล่เติมละตุ้มเตร็จนะนี่มาหน่อยเฮานี่ทุกคนนี่จับปุ๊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 บฮันเสร็จเลยเริ่มเลยเป็นข่าวเที่ยงแล้วกันทำหุง ฝนน้ยุนาดูน่าิ้นั้งมาแม่แน่แค่นเด้อเนยเต็ม้อลกเด้อเออเด่นนะตอกมากๆนะต้องใส่มะมัดน้ำขาวปีใช่ใบกันนูใครแม่หกเด้ นีอักเสียงอะไรเผ็ดเนาะไอตาสีอยู่ดอกฮะมาตากอิตาสีอยู่ดอกทำเลยกจวดจ้าลุ้ยกเลยหกเลยยัเบ้ง

ก่อาจารยกเขาขึ้นมาที่แก้วเขาแล้วก็กินตำหุ่งเซจแบบทีบ้อยน้พี่น้องตอนเที่ยงบบนี้เอากะสี่ขอเจ้าคลิปลงเพียงสำนีนาะพี่น้องไว้ปติตามครับส้มคลิปต่อ,ตอไปสำหรับคลิปนี้เขากะสีขอโตล่าไปก่อนนะพี่น้องอสี่ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง